สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู วันนี้จะมาทำนายดวงประจำเดือนเมษายนนะคะ ก็ คลิปนี้จะไม่ได้ดูเรื่องความรักนะคะ ความรักเดี๋ยวเราจะทำแยกไปอีกคลิปหนึ่ง อันนี้ก็จะดูเรื่องการงานการเงินสุขภาพโชคลาภอะไรพวกนี้นะคะ โอเค มาเริ่มกันเลย ก็คือผู้ที่เกิด ราศีธนูตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคมนะคะ มาเริ่มที่ภาพรวมเดือนเมษายนนี้ดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ 6 ถ้วยนะคะ 8 เหรียญนะคะ 9 ไม้เท้านะคะ แล้วก็ 9 เหรียญนะคะ ภาพรวมในเดือนนี้นะคะ ก็ ต้องเหนื่อยในการทำงานเพื่อหาเงิน ซึ่งถามว่าแล้วถ้าเหนื่อยหรือลงทุนพยายามไปเนี่ย มันจะได้เงินกลับมาไหมนะคะ ก็บอกเลยว่าได้แน่นอน ได้ อาจจะมากกว่าที่คุณหวังไว้ด้วยซ้ำนะคะ เดือนนี้ก็อาจจะต้อง ลงทุนลงแรง ต้องมีไอเดียในการหาเงินที่จะผ่านพ้นวิกฤตในรอบนี้ไปให้ได้นะคะ อาจจะแบบว่าเหมือนมันพึ่งคนอื่นไม่ได้แล้ว มานั่งรอบริษัทหรือมานั่งรอให้สถานการณ์มันดีขึ้นอย่างเงี้ย มันก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ คราวนี้มันจะต้องเป็นการที่แบบ คุณต้องมีไอเดียแล้วว่าฉันจะทำอะไร มีความสามารถพิเศษอะไรไหม เอาออกมาใช้ ให้มัน เกิดเป็นตัวเงินดีกว่าไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแน่แหละ แล้วก็บางคนที่เป็นชาวราศีธนูก็ ระวังตัวในเรื่องงานนิดนึงเนาะ อาจจะแบบว่ามีปัญหาเรื่องงาน หรืออาจจะแบบ ถูก เชิญออก หรือบางคนอาจจะไม่ได้ถึงขนาด ต้องออกจากงานนะคะ แต่อาจจะเป็นแบบว่า ลดเงินเดือน หรือทำงานแบบ ไม่ได้เงินเดือนเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าเชื่อว่าความพยายามของคุณจะนำมาซึ่งเงิน แน่นอนนะคะ คือ มันไม่ได้แบบลอยมา คุณจะต้องไปคิดหาไอเดีย หรือจะทำอะไรดีในช่วงนี้ กระแสไหนอะไรกำลังมา ช่วงไหนอะไรที่กอบโกยได้ก็ลองทำดูนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องการงานนะคะ มาดูว่าการงานจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Wheel of Fortune 7 ไม้เท้านะคะ Magician ดูสรุปอีกใบหนึ่ง 10 ถ้วย ถือว่าเรื่องงาน เหมือนไพ่อาจจะ เมื่อกี้อาจจะเตือนนิดนึงว่าเรื่องงานอาจจะมีปัญหาอะไรหรือมีเรื่องเหนื่อยเข้ามาหรือมีการแข่งขันในหน้าที่หรือแบบว่าบางคนอาจจะอยู่ในจังหวะที่ถูกแบบพิจารณาว่า จะเชิญใครออกดี จะเก็บใครไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งถ้าคุณอยู่ในจังหวะเนี้ยก็ขอให้คุณพยายามมากๆ โอกาสที่เขาจะเลือกคุณนะมีสูงมากทีเดียวนะคะ แต่ขอให้แบบแสดงศักยภาพหน่อย ทำให้เขาเห็นความสามารถหน่อยนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะได้อยู่รอดนะคะ แต่ไพ่ขึ้นมา4ใบอันเนี้ยถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ถือว่าเรื่องงานของคุณแบบ ต่อให้มีปัญหามันก็ยังมี มันยังไปได้ต่อ มีจังหวะให้แก้ไข ด้วยความพยายามของคุณนะคะ ความแบบดิ้นรนต่อสู้ของคุณนะ จะนำมาซึ่งทุกอย่างเลยนะ อันนี้ถ้าใครที่ อันนี้ทั้งทำงานบริษัทด้วย แล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะคะ ยิ่งคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือคิดแบบไอเดียออกมาได้นะ คือแบบ มันจะเลิศมากเลย มันเป็นช่วงกอบโกยของคุณแบบทีเดียวอะ ขอให้แบบชาวธนูแบบถ้าไม่มีงานหรือตกงานหรือแบบ ถูกแบบ เขาเรียกว่าพักแล้วไม่ได้เงินเดือน ไม่ต้องไปทำงานแล้วก็ไม่ได้เงินเดือนหรือเงินเดือนน้อยลงอะไรใดๆก็ตาม ถ้าคุณคิดจะทำอะไรเสริมหรือหาทำงานเพิ่มนะ ขอเพียงแค่คุณอย่านั่งเฉยๆแล้วรอโอกาสอะ อยากให้คุณคิดพิจารณาว่าฉันทำอะไรได้ อะไรหาเงินได้นะ รับรองว่าแบบ วิกฤตนี้คุณแบบอาจจะแบบ ได้สร้างอะไรใหม่ๆ หรือตั้งตัวได้หรือแบบ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะคะ คือแบบไพ่ดีมากๆทีเดียวนะ งานก็เป็นความสามารถคุณล้วนๆเลยนะ ถนัดสิ่งไหนก็ทำสิ่งนั้นนะคะ คือแบบมันออกมาดีมากทีเดียวนะ ขอแค่แบบอย่านั่งเฉยๆ อย่ารอโอกาสนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวธนูนะ เพราะไพ่ดีมากจริงๆนะในเรื่องงาน ไม่ว่ามีวิกฤตอะไร ที่ผ่านเข้ามาในการงานในเดือนนี้คุณก็จะผ่านไปได้หมดนะคะ โอเค ต่อมา มาดูเรื่องงานใหม่เผื่อ ใครกำลังหางานใหม่อยู่นะคะ ว่าเดือนนี้มีโอกาสจะได้ไหม 2ถ้วย แฮงแมน 2ไม้เท้า แฮงแมนนะคะ 1ดาบ เดวิลนะคะ ใคร ที่ อยากจะหางานใหม่นะ เดือนนี้ก็คงต้องรอไปก่อน ยังไม่มี อาจจะมีจังหวะได้ไปสัมภาษณ์หรือได้ข่าวอะไรเรื่องงานมา แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ ที่ที่โอเค หรือแบบต่อให้คุณแบบไปสมัคร เขาก็ยังไม่พิจารณาคุณเท่าไหร่นะ เดือนนี้นะคะ แนะนำว่า ถ้าจะหางานใหม่ แนะนำว่าให้ลองคิดหรือทำอะไรเองดูนะ มันอาจจะประสบความสำเร็จมากกว่าที่จะรอโอกาสจากบริษัทหรือรอโอกาสจากที่อื่นนะคะ เพราะไพ่เรื่องงานคุณเด่นมาก แต่งานใหม่ไม่เด่นนะ โอเค ต่อมาเรื่องการเรียนนะคะ อันนี้เสริมให้สำหรับคนที่อาจจะกำลังเรียนอยู่ มีสอบอะไรพวกนี้นะคะ 4ถ้วย ราชาดาบนะคะ 10เหรียญ 8ถ้วยนะคะ เดือนนี้ถ้าใครมีสอบหรือจะสมัครแข่งขันอะไรที่ไหนนะ ก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะ อันนี้ เขาเรียกว่า มันเป็นความ อาจจะด้วยวิกฤตการณ์ข่าวต่างๆด้วยส่วนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่เป็นที่ ดวงเราด้วยนะว่า จังหวะนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่จะสอบหรือแบบสมัครที่ไหนแล้วจะได้นะคะ ก็ลอง ถ้าสมัครหรือยื่นเรียนหรือ มีอะไรเกี่ยวกับการสอบการแข่งขันเนี่ย ก็อยากให้ดูหลายๆที่ไว้ก่อนนะ แล้วก็ที่ที่คุณบอก อันเนี้ยแม่หมอไม่ได้แนะนำนะ แต่พูดเลยว่าที่ที่คุณจะไปอ่ะ คุณจะได้ต่อเมื่อคุณใช้เงินเท่านั้น บอกเลย ต้องใช้เงินเยอะมาก ถ้าคุณแบบไปแบบไม่ได้มีเส้นสายไม่มีเงินอ่ะ เข้ายาก แต่แม่หมอก็ไม่ได้แนะนำวิธีนี้นะ มันก็ไม่ดีหรอก การใช้เงินเข้าไป มันถือว่าไม่โอเค ไม่โปร่งใส ไม่ใสสะอาดนะคะ ประมาณนี้เนาะ เรื่องการเรียน การสอบ ต่อมาเรื่องการเงินนะคะ มาดูการเงินของชาวธนูกัน ไพ่เอ็มเพรสนะคะ ราชินีพระจันทร์นะ 2เหรียญ 1ไม้เท้า เนี่ย เรื่องงานก็ต่อเนื่องกับเรื่องเงินมากทีเดียวนะคะ ถือว่าเงินอาจจะ หมุนๆไปบ้าง เริ่มฝืดอะแต่ก็ไม่ขาดนะไม่ เรียกว่ายังพอมีหมุนอะแต่ไม่มีเก็บนะ ถือว่าก็เรื่องเงินก็ยัง คล่องตัวยังโฟลอยู่ แต่แค่อาจจะแบบตกใจว่า เข้าซ้ายออกขวาหรือแบบพอสิ้นเดือนแล้วแล้วทำไมเงินไม่เหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่เหลือก็ยังดีกว่าไม่พอนะคะในจุดนี้นะแต่ว่าไม่ว่าปัญหาอะไรหรือว่าแบบ มีเรื่องแบบหนี้สินจะต้องจ่ายเงินไม่พอหรืออะไรเงี้ยสุดท้าย คุณจะหาเงินมาได้แบบทันเวลานะคะ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะ เหมือนหมดหนทางจริงๆไม่รู้จะพึ่งใครลองถามผู้หญิง ที่อายุมากกว่าหรือแม่หรือญาติที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยคุณได้นะแล้วก็เอาจริงๆถ้าคุณแบบเหมือนไพ่เรื่องงานคุณดีมากอะถ้าคุณแบบพอดูคลิปปุ๊บแล้วแบบ คิดว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างที่มันได้เงินน่ะลองทำดูนะเพราะว่าบทสรุปสุดท้ายอะเรื่องเงินของคุณน่ะมันก็จะผ่านไปได้ด้วยงานที่มันเข้ามาหรือจ็อบพิเศษงานพิเศษอะไรต่างๆเข้ามาอย่างเงี้ย ทำให้แบบการเงินเดือนนี้คุณโฟลว์ไม่ขาดไม่มีปัญหามีหนี้ก็สามารถจ่ายได้ทันเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จะมีคนคอยช่วย support คุณอยู่แล้วนะเป็นผู้หญิงนะอายุมากกว่าก็ลอง ดู คนรอบตัวดูว่าเอ๊ะใครคนไหนแบบพอจะช่วยเราได้บ้างไหมนะคะประมาณนี้นะ ถือว่าเรื่องเงินอาจจะไม่ได้เด่นเท่างานนะแต่ก็ถือว่าไม่แย่นะ ก็ยังมีใช้มีหมุนอยู่ต่อให้แบบ เนี่ยพอต้นเดือนแบบเอ๊ะปลายเดือนจะหาอะไรยังไงมาจ่ายคุณลองเอาความสามารถพิเศษคุณออกไปหาเงินดู มันจะช่วยคุณได้ให้ผ่านวิกฤตเดือนนี้ไปได้นะคะ โอเคต่อมามาดูเรื่องโชคลาภอันนี้สายเสี่ยงนะคะ อันนี้ก็แม่หมอก็กำหนดเอามาไว้แล้วนะก็มาดูกันว่าโชคลาภจะมีไหมต่อให้เดือนนี้มันจะไม่มีสลากออกก็ตามนะคะ5ถ้วยนะคะ5ไม้เท้า1ไม้เท้า9ดาบนะคะ งานคือเงินเงินคืองานนะคะโชคลาภนี่พักก่อนนะคะเดือนนี้ไม่ต้องไปเล่นเอาเวลาไปคิดหาไอเดียทำหางานทำให้มันได้เงินดีกว่านะคะโชคลาภพักก่อนนะชาวธนูในเดือนนี้นะคะ ต่อมามาดูเรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุกัน8ไม้เท้านะคะ5ดาบ อัศวินเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่ สี่ดาบนะคะ เดือนนี้ก็บอกเลยว่า ถ้าอุบัติเหตุไม่มีไม่โดดเด่น เรียกว่าไม่มีเลยดีกว่า แต่ไปห่วงเรื่องสุขภาพตัวเองดีกว่านะคะ เรื่องสุขภาพนะ อาจจะด้วยการทำงานหนักหรือแบบเหมือนที่แม่หมอแนะนำไปว่าให้ลองไปหาอาชีพเสริม หาจ็อบเสริม หรือหางานอะไรใหม่ๆ งานที่แบบว่าที่มันจะกอบโกยได้ช่วงนี้ คุณอาจจะโหมตรงนั้นหรือคิดเยอะเกินไปนะ ทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ก็อยากให้ระวังในจุดนี้ด้วยนะ ระวังเรื่องการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือแบบวูบไม่สบายจะเป็นลมนะคะ ให้ระวังตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เน้นเรื่องสุขภาพนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรหนักมากนะ ก็ แนะนำว่าถ้าใครอยากจะแบบทำบุญแบบ เสริมดวงเผื่อแบบ จะมาเป็นหนุนนำให้ แคล้วคลาดปลอดภัยนะ ก็แนะนำให้ ไปบริจาคที่แบบบริจาคให้โรงพยาบาลช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็จะทำให้ได้บุญจุดนี้มาเนาะ มาแบบ คุ้มครองตัวเองอย่างน้อยเราก็สบายใจที่เราได้ทำบุญนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็อีกนิดนึงก็ให้ระวังพวกมีดบาดนะ เลือดออก โดนกระจกบาด แล้วก็ ระวังเรื่อง การ กินแล้วก็นอนกรดไหลย้อนอะไรพวกเนี้ยให้ระวังด้วยนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป ดูดวงของชาวราศีธนูในเดือนเมษายนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครจะดูเรื่องความรักก็ไปดูกันได้ในคลิปถัดไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ